ถีของคนนะครับ จะมีวิชาเข้าไปสอดแทรกและรองรับวิถีคนได้ยังไงในสิ่งแวดล้อมนี้ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ดังนั้นนะครับกำลังจะบอกพี่ว่าอะไรไหมครับ ประเมินสิ่งแวดล้อมให้ได้ สุดท้ายแล้วรู้ไหมครับหน้างานจริงนะง่ายมาก เมื่อเห็นบ้านเห็นคนเห็นสิ่งที่เขาทำนะครับแล้วเราค่อยเลือกวิชา
ส่วนตัว
แต่ละ step แต่ละ choice นะครับเลือกลงกับมันว่าอ่ะเอาตรงนี้นะตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย มันจะง่ายขึ้นเยอะมากเลยเห็นไหม ตรงกันข้ามตรงกันข้ามมากๆถ้าตัวพี่ เรียนฮวงจุ้ยจบแล้วไม่มีหลักการคิด พี่จะเอาทฤษฎีที่ไปเรียนฮวงจุ้ยจบอะเป็นอะไร ไปยัดกับลูกค้าทั้งหมดเลยนะ จัดแม่งทุกห้องจัดแม่งทุกตำแหน่ง แล้วจัดเต็มตามวิชาจัดเต็มจนลืมอะไรรู้ไหมว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ จัดจนกลายเป็นอะไรไหมครับ จากบ้านที่เขารู้สึกว่ามันเป็นบ้านกลายเป็นร้านขายเคสฮวงจุ้ยไปเลย นึกออกไหมครับเจอห้องไหนก็เห็นแต่เคสฮวงจุ้ยเคสฮวงจุ้ยไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะ ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าประเมินอะไรก่อนชัยภูมิประเมินวิถีชีวิตเขาแล้วค่อยพิจารณาว่าเราจะดึงวิชาอะไรบ้างที่ดึงมาใช้กับบ้านและคนไม่เป็นภาระในความพร้อมเท่านี้ของเขาในปัญหาที่แท้จริงแค่นี้ของเขา ไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้วิชาแล้วไปยัดกับบ้านกับคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะ ดังนั้นเราต้องประเมินอย่างนี้ มีอะไรอีก เฮ้ยอันนี้เกริ่นอันนี้ยังไม่ได้สอนฮวงจุ้ย เพราะเกริ่นให้รู้แนวก่อนว่าเวลาเราเรียนวิชามันจะลึกมาก
ไอ้จุดที่อาจารย์บอกว่าเวลามาเรียนแล้วเนี่ยมันเข้ากลุ่มผมคิดว่าถ้าเกิดมีคนไปรับงานฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยครับ ถ้ากลุ่มจะช่วยกันอ่ะอาจจะชวนกันไปสักสองสามคนเพื่อเหมือนแบบ
ใครพร้อมก็ได้โชคก็ไม่ได้ว่า
มันจะ
เพียงแต่ว่าทำไมไม่พูดอย่างนั้นรู้ไหม ทุกคนมีต้นทุนในค่าใช้จ่าย
ค่าเดินทาง
นึกออกใช่ไหมครับแล้วอีกอย่างนะครับเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้ยากเพราะแต่ละคนก็จะอะไรไหมขโมยซีนดังนั้นถือได้บอกว่ามึงไปของมึงคนเดียวอะดีแล้วแต่ถ้ามึงเอาใครไปมึงก็ต้องเตือนว่ามึงอย่าพูด
ใช่ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับโชคเห็นปัญหามาเยอะมากตรงนั้นดังนั้นโชคเลยบอกว่าไปดูหน้างานแล้วใช้คำว่าอะไรรู้ไหม ตอนนี้เอาเป็นขั้นต้นไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะประเมินแล้วกลับไปทำการบ้านให้หนักกว่านี้อีกว่าที่มาเห็นว่ามันควรจะเพิ่มเติมและอะไรตรงไหนบ้างขอเวลาอีก 2-3 วันเดี๋ยวอาจารย์ส่ง report และสรุปมาให้ มันแปลว่าไอ้ 2-3 วันนี้เป็นไงบ้างเรารีบอะไรมาปรึกษากันแสดงว่า ละเวลาให้ตัวเองได้มีอะไรในการเตรียมความพร้อมและที่สำคัญเวลาถ้าพี่เป็นอย่างนี้ปุ๊บนะพี่จะรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม
มีเวลายืด
ภาระไม่ได้อยู่กดดันที่ตัวกูเวลากูไปดูเข้าใจไหม
อยู่ในทีม
มาอยู่ในทีมหรืออยู่ในโชคด้วย
ใช่
มันจะง่ายด้วยเฮ้ยอันนี้สำคัญมากดังนั้นถึงได้บอกว่าเน้นมากเลยนะครับว่าพี่จะต้องอะไร ไปดูแล้วออกตัวไว้ก่อนว่ารายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่งตอนนี้ขออาจารย์กลับไปทำการบ้านก่อนสัก3วัน2วัน3วันแค่นั้นจบไหม
เดี๋ยว
แค่นี้เลยมันแปลว่าพี่ไม่ได้เดินคนเดียวแล้วจริงไหมในการไปดูฮวงจุ้ย
ทั้งทีมเลย
ทั้งทีมทั้งอะไรต่างแต่ถ้าใกล้กันหรืออะไรกันหรือจะไปเรียนรู้ด้วยกันสนุกสนุกก็ได้แต่เชื่อเหอะ มันจะคันปาก เฮ้ยกูก็เรียนกูจำได้นะอาจารย์ชอบพูดอย่างนั้นนะทำไมมันพูดอย่างนั้นวะ
มันพูดไม่ได้
พูดไม่ได้มันก็จะคันปากสุดท้ายมันก็จะแอบพูดหรือหลุดพูดหรือไม่ก็เถียงกันเองอีก จริงๆดังนั้นนะครับงานใครงานมันถ้าเป็นไปได้ เอาเพื่อนมาเป็นโปรไฟล์เช่นเด็กถือกระเป๋า ช่วยเงียบๆช่วยคำนวณ ช่วยพี่ เวลาโชคไปดูฮวงจุ้ยอ่ะ มันจะมีทั้งเบนซ์และ BM ขับกันไปเป็น ใช้คำว่าเป็นคล้ายๆเป็นกลุ่มมา2คันบ้าง3คันบ้างในทีมโชค แค่เบนซ์ BM อ่ะก็อะไรแล้ว กระแทกความรู้สึกของคนไหม
มามาก
เพราะค่าตัวโชคแพงนะ
อ่า
อิเล็กเคขะก็ 38,000 นะ ถ้าเป็นบริษัทหน่อยก็ 60,000 68,000 88,000 ถ้าต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยๆก็มี 300,000 ดังนั้นค่าตัวโชคแพงมาก ต่างประเทศนี่งานเยอะมากแต่ทุกวันนี้ความดันในตาโชคสูง มันทำให้เลือดตาเส้นเลือดดำบวมไปเบียดจอประสาททำให้ตาข้างนี้ ขึ้นเครื่องไม่ได้เพราะความกดอากาศสูง
อ๋อ
มันจะทำให้ตาผ้ามองไม่เห็นหรือบอด โชคก็ต้องมาเตรียมตัว ดังนั้นโชคก็ไม่มารับงานโชคก็เลยชิลกับชีวิต ไม่ต้องมานั่งสนใจแล้วเพราะเราถือว่าทำงานมาเยอะมาก แค่ต้องการจะบอกพี่ว่าเราเตรียมตัวให้ได้ก่อนไหม เวลาไปนะครับหน้าที่เพื่อนหรือเด็กถือกระเป๋าหรือในตำแหน่งนั้นนะครับก็ไปดูพื้นที่ถ่ายรูปเก็บรายละเอียดแล้วก็ค่อยมากระซิบเขียนโพยว่าอะไรอะไรมันซ่อนอยู่ตรงไหนเป็นยังไงบ้างเป็นปัญหาในมุมมองของเขาแต่ตัวคนนำก็นำไปตามปกติ
โอเค
แล้วก็อย่าพูดนะเวลานั้นเป็นคำตอบสุดท้าย สุดท้ายรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์ขอกลับไปทบทวนแล้วมาคิดว่าจะเพิ่มเติมหรือลดอะไรต่างๆบ้างแต่เอาหลักๆตรงนี้ไปก่อน เพราะหัวใจจริงฮวงจุ้ยจริงๆนะมีง่ายมากพี่จดหน่อย จัดให้สวย ทำให้โปร่ง วางให้โล่ง
หยุดพันให้รู้
ดูแลให้สะอาด และสร้างความสุขในสิ่งที่ทำ พี่ครับ ทุกฮวงจุ้ยที่ไปจัดแล้วจะเห็นผลนะ ต้องจบด้วย5ข้อนี้ท่องง่ายๆสวยโปร่งโล่งสะอาดมีความสุข พี่ครับจำไว้เลยนะ โชคเอาอันดับสุดท้ายของคอร์สมาสอนณวันนี้ก่อนเลยนะ เพราะสุดท้ายทุกวิชาที่เราใช้นะครับมันจะจบออกมาด้วย จัดแล้วต้องสวย รสนิยมนะครับจัดแล้วถ้าห่วยนะลูกค้าเป็นไงบ้างเฟลไหม
ใช่
จัดแล้วต้องดูดีขึ้นสวยขึ้น กระซิบนะ ฮวงจุ้ยอย่างโชคนะครับเน้นความฮารูฮาลาแบบเรียบง่ายนะ ไม่ต้องอะไรมากแจกันสวยๆเล็กๆก็ได้ด้วยนึกออกไหมครับแต่ให้มันรู้สึกว่าสวย มิติห้องเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
อารมณ์เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
นี่แหละนึกอะไรไม่ได้นะครับจัดอะไรไม่ได้นะครับถ้าจัดเป็นเคสคือเวลาเขาเชิญเราพี่อย่าลืมนะอิสลามก็เชิญโชคซิกก็เชิญโชคคริสต์ก็เชิญโชคพุทธก็เชิญโชค เชิญแม่งทุกศาสนาทุกความเชื่อทุกวัฒนธรรมของเขาแต่ฮวงจุ้ยมันเป็นศาสตร์ของจีนจริงไหมมันก็หนีไม่พ้นของเคสจีนจริงไหมแต่เขารับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแจกันดอกไม้เป็นยังไงบ้างด้วยความเป็นเบญจธาตุ
รับได้หมด
มันก็รับได้หมดจริงไหม ดังนั้นโชคก็นิสัยนะครับจัดเป็นพวกแจกันดอกไม้ให้มันรู้สึกว่าเติมอะไรต่างๆแต่ในแจกันก็ใส่เคสไว้อะไรไว้บ้างแค่นั้นเอง ว่าเราต้องการอะไรพวกนี้โชคจะสอนให้ละเอียดหมดนะครับแต่พูดง่ายๆคือจัดให้สวย วางให้โป่งโป่งเนี่ยคืออากาศถ่ายเท
ได้ดี
นึกออกไหมครับอากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็โล่งอย่าตั้งอะไรทุกอย่างแน่นอับทึบ แล้วดูแลให้สะอาด และที่สำคัญนะทุกอย่างที่เราแนะนำไปลูกค้าจะต้องอะไรด้วย
มีความสุข
มีความสุขและพอใจในสิ่งที่ เราแนะนำแล้วเขาก็
ครับ
happy ด้วยเข้าใจไหม ถ้าจบลงตรงนี้มันแปลว่าจบลงด้วยความสุขของลูกค้านั่นแหละณวันนั้นให้เราไปความสุขลูกค้าหรือฮวงจุ้ยดีขึ้นมาทันทีแล้ว
โอเค
จริงๆทุกวิชามันต้องจบลงด้วยตรงนี้เลยนะ จะใช้ยังไงแล้วแต่นะครับสวยโปร่งโล่งสะอาดและลูกค้ามีความสุขเมื่อลูกค้าบอกว่าเขามีความสุขเขาพอใจเขาตั้งแต่อาจารย์มาตั้งแต่นั่นแหละแปลว่าผลของฮวงจุ้ยได้เกิดแล้ว เกิดจริงๆ
เกิดที่ใจ
ถูก อันเนี้ยมันเป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะเวลาไปจัดฮวงจุ้ย ปัญหาที่พี่จะต้องเจอคืออะไรรู้ไหม อาจารย์ห้องนอนพี่ทำยังไงห้องทำงานพี่ทำยังไงอะไรต่างๆก็จะ
ใช่ครับ
บ้านพี่ทำยังไงนะ บอกเขาไปก่อนเลยว่าทุกครั้งที่จัดฮวงจุ้ยนะครับพี่ครับเตรียมกระดาษอะไรบอกเขาอย่างนี้เลย จัดให้สวยโปร่งสวยโปร่งโล่งสะอาดมีความสุข ดังนั้นนะครับถ้าพี่นึกอะไรไม่ออกนะ พี่เอา concept 5ข้อที่ผมให้ไว้เนี้ย
หากิน
ครอบ สำหรับลูกค้าบอกย้ำลูกค้าเลยว่าเอา concept 5ข้อเนี้ยครอบในทุกที่ที่พี่ต้องการ ห้องรับแขกสวยโปร่งโล่งสะอาดมีความสุขมันก็จบไหม ห้องนอนล่ะก็สวยโปร่งโล่งสะอาดมีความสุขให้ได้เขาจะรู้เองว่าทำยังไงจัดให้สวยดูแลสะอาดก่อนได้ไหม แต่เรื่อง detail เดี๋ยวโชคสอนนะตรงหัวใจอีกนะครับว่ากลิ่นหอมต้องมีแสงสว่างต้องได้ ธรรมชาติต้องถึง พวกนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะอีกแต่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่สังเกตนะครับที่โชคให้สรุปให้พวกนี้มันคือหัวใจในการไปจัดฮวงจุ้ยหน้างานจริงๆนะ แล้วจัดแล้วมันจะเห็นผลได้ดีแต่รู้ไหมครับที่เราต่างจากทั่วไปตรงไหน เวลาคนอื่นทั่วไปนะครับเขาไม่ได้มองหรอกว่าสวยโปร่งโล่งสะอาดไหมเขาจะมองว่า เคสที่ให้ตั้งตั้งแล้วไหม ตั้งนี้เอามาจากไหนซื้อจากกูเปล่าหรือไปหาซื้อที่อื่น เพราะถ้าซื้อที่อื่นนะกูไม่ค่อย happy กูเคืองกำไรกูน้อย นั่นคือความจริง เพราะสินแสจะหากินในการบวกเคสไปด้วยแสดงว่าจัดฮวงจุ้ยช่องทางในการได้เงินมากกว่าค่าเชิญคืออะไร
สินค้า
สินค้าฮวงจุ้ยที่ยัดลงไปด้วยนั่นต่างหาก
เจ้าทงเจ้าที่นี่ลงทั้งตัว
ถูกสุดท้ายหนีไม่พ้นอะไรไหมพิธีกรรมศาลผิดต้องย้ายศาล move on ศาลใหม่มาอยู่จุดนี้อะไรต่างๆต้องสะเดาะศาลเปลี่ยนศาลเปลี่ยนศาลหักอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเปลี่ยนทำพิธีนะครับถอนศาลยกศาลขึ้นมาใหม่เป็นไงครับหากินแอบแฝงเพราะอะไรไหมครับกินคำเดียวมันไม่อิ่ม
เยอะมาก
แล้วก็ต้องอ้างสารพัดสารเพว่าความสำเร็จนั้นนะครับไอ้ศาลก็มีผลต่อฮวงจุ้ยนะพิธีกรรมก็มีผลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีผลความเชื่อก็มีผลสุดท้ายอ่ะ ที่มันไม่มีผลอย่างเดียวคือมันแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
ใช่
เขามีปัญหาตรงไหนเราลืมมอง แค่นั้นเอง อะไรอีก อ่ะพี่ชายบ้างพี่ชายเสื้อขาวครับ พี่ได้อะไรบ้างสรุปเลยได้บ้าง
ก็ได้ว่าเราต้องกลายเป็นที่ปรึกษาให้เขาให้ได้ นะแล้วก็ ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในมุมมองที่ผมมองนะก็คือว่ามันเกิดขึ้นที่ใจ อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ย เกิดขึ้นความสุขขึ้นปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดคือที่ใจ
จริงนะครับฟังไว้ก่อนนะถ้าใจเขาไม่ยอมศิโรราบและยอมรับว่ามันมีความสุขนะ จัดให้ดีแค่ไหนก็ไม่เห็นผล เพราะสุดท้ายนะก็ผลมันคือต้องมีความสุขที่ได้ ถ้าพี่เกริ่นมาอย่างเงี้ย ก็ประโยคสุดท้ายของคอร์ส วันสุดท้ายมาสอนใหม่ ปัญญาใจกายเขียน ปัญญาใจ กาย ศาสตร์และศรัทธา 5 ข้อเนี้ยคือหัวใจของความสำเร็จ แค่ผมต้องการถามพี่ว่า ปัจจัยในความสำเร็จพื้นฐานมันมีหลายข้อมีข้อไหนบ้าง พี่ชายก่อนเลย มีกับมันปุ๊บนะนั่นแหละคือพื้นฐาน